มาวันนี้เอาเหตุกรรมของน้องกึดเติงหาสมัยอยู่เกาหลีเฮ้ยปะเรากว่าจะได้กินนี่นะฟักหนึ่งมันก็สองสามร้อยมั้งกะ <laughs> แปลงไปแปลงบ่แต่ตั้งแต่ปิกลูกเกาหลีมาคาบนี่น่าจะเป็นคาบที่สองครับเนาะเพราะว่าช่วงที่ผมปิกมาตั้งแต่มะลิ้นไม้มันเริ่มไว้กันของละวันนี้เขามาจัดมาหม้อเห็ดสกรรมครับเนาะซ่ามะลิ้นไม้ซ่าสูงอาหารของคนจั้นสูงนี่ <laughs> พอจื่อมันก็ถึงว่ายังคือละมาแต่ก่อนอื่นเลยนะเขาไปมักจีนให้กันก่อนนี่จะเป็นจีนหมูครับนะเคี่ยงมักมันแต่เขาก็จะใส่ผงปรุงรสชูรสซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยป่นเหี่ยกะตะอานะอันซ่ามะลิ้นไม้นี่นะคนได้จะซ่าเพียวๆมะลิ้นไม้เพียวๆเลยก็ได้บ่ใส่จีนก็ได้ได้หมดนะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่ผมจะใส่จีนเนาะคนมักจีน <laughs> มาครับเนาะอันจีนนั่นนะมักเล่าหั่นกับนี่เขาจะมาเผามะลิ้นไม้กันครับเนาะและกับมะลิ้นไม้มะลิ้นฟ้าในภาษากลางนี่เป็นห้องเพกาไอ้ครับเนาะเขาก็จะเผาให้มันดำขึ้นลือจะเนี่ยบ่ถ้าไว้กลัวว่ามันจะไม่จะดำจะอย่างล่ำเหลือเผาติ๊กๆเผาเอาจะดำขึ้นลือจะเนี่ยไล่กับกำนั่นกันว่าเขาเผามะลิ้นไม้เสร็จเรียบร้อยกับนี่เขาจะไปแจ่น้ำละไว้ครับเนาะกันแล้วยังๆต้องเอามาแจ่น้ำละไว้บึดผมจะบอกคำกำครับเนาะมาระหว่างนั้นเขาก็ไปปิ้งจีนท่ามันและกับอันจีนนั่นนะปิ้งละไว้หั่นบ่ถ้าไปกลัวมันจะไหม้มันถึงบ่ไหม้เจียผมกะนี่และก็นี่ก็คือสาเหตุที่ผมบอกเอามะลิ้นไม้ที่เผาเสร็จเรียบร้อยมาแจ่น้ำนะมันจะช่วยเนี่ยเฮานะลืบกับดำๆไม่ๆออกง่ายขนาดนักก็พอหันกามือถูๆยีๆกำเดียวออกเสียงเรื่องแต่กับบ่ท่าถูออกหลายลำเหลียเนาะคือมันติดดำๆเห็นน้อยมันจะได้มีกลิ่นหอมของเนี่ยควันไฟนะไปหลังจากที่เฮาล้างมะลิ้นไม้อย่างเสร็จเรียบร้อยกับนี่ก็ไปใจพอจีนที่เฮาปิ้งหันกะหันก็เจียผมก็มันตึงไปจีไหมนะ <laughs> แต่เขาก็ไปฟื้นไปปีนมันเหียแล้วก็ละไว้หันปิ้งละไว้หันหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาทางเพเขาจะเอามะลิ้นไม้ที่เขาล้างเสร็จเรียบร้อยนะมาซอยเป็นมะล่อมก้มแก้มตีน้อยๆจีเนี่ยนี่แต่ถ้าว่าคนได้อยากลดความขมของมะลิ้นไม้นะคือเขาเอามะลิ้นไม้ที่ซอยเสร็จเรียบร้อยนะไปกั้นกับน้ำเกลือครับนะล้างน้ำสักสองน้ำก็ถือว่าได้ละมันจะช่วยลดความขมของมะลิ้นไม้ได้ประมาณหนึ่งเลยครับเนาะมากันว่าซอยมะลิ้นไม้อย่างเสร็จเรียบร้อยกับนี่ก็ไปใจพอจีนที่เขาปิ้งหันกันแล้วก็เอามาซอยครับเนาะแต่ถ้าว่ามีจีนหลายก็ซอยได้ใหญ่ถ้าว่ามีจีนน้อยก็ซอยย่อยๆน้อยก็ได้ครับเนาะมันจะได้นักๆอีเดี๋ยวพอสีนักแค่น้อยไปเตรียมเคียงเตรียมของอย่างเสร็จเรียบร้อยกับนี่มาซ่ามะลิ้นไม้กันดีกว่าเขาก็จะเอามะลิ้นไม้น่ะน้ำล่องลงไปก่อนแล้วก็จีนปิ้งตัวกลลงไปหลังจากนั้นก็จะเป็นหอมแดงหอมบัวใบบะกิ้วหั่นฝอยผักหอมป้อมเปอร์ต้นหอมผักจีและก็เลี่ยงของการปรุงรสก็จะใส่ชูรสน้ำปลาพริกป่นสักสองจ้อนแล้วก็ข้าวคั่วและก็สุดท้ายนั้นแต่เขาจะเพิ่มความส้มให้มันน้อยบีบมะนาวใส่สักสองกีบสามกีบใส่ไปเถอะมันจีเป็นหยังนะมันตึงล้ำกำนั้นก็ขอยัดใจมือโซะสูนนะครับเนาะแต่ว่าใส่แล้วเนอะใส่ถุงมือซุปถุงยางละยามก็จะมาว่าใจมือยามมันสกปรกเอ็มเนาะ <laughs> จะเนี่ยใจมือเนี่ยก้นเนี่ยสุดละเขาก็จะทำการโซะสูนกันให้มันเข้ากันดีๆให้กะตาอานะเสร็จเรียบร้อยแล้วซาสูงเขานี่ว่าเราอย่างเหมาะเนอะบอกเลยก่อนที่จะตักใส่ถ้วยใส่จานก็ลองจิลองจิ้มพอถ้ามันจับมันอย่างแล้วก็จัดการขึ้นเสิร์ฟได้เลยมันดึงแน่นอนอยู่ละเมนูนี่ของกินของคนมักขมคนใดที่มักเมนูขมๆแต่มันบ่จีขมขนาดนั้นนะมันจะขมออกหวานครับเนาะซ้ำเอามายำมาซ่าจะนี่นะมันดึงครบรสเนาะดึงเผ็ดดึงเค็มดึงส้มไม่หันหมดมาว่าแต่ว่าดีก็ขออนุญาตอัญเชิญเข้านึ่งฮ้อนมาจัดการให้ครับเนาะแต่คนใดคิดว่ามะลิ้นไม้มันกินบ่ได้มันขมล้ำไปก็ลองเนี่ยลองแปลงจะนี่พอครับเนาะ